สวัสดีเด้อพี่น้อง ผู้ติดตามลาวพัฒนา ของปู่ขุนหรือว่าตาขุนพารวยหรือปู่เดชนี่ล่ะพี่น้อง มื้อวันที่ 12 มื้อนี้ก็ 13 แล้วบ่แม่นบ่มื้อนี้ ที่ 12 มื้อวานนี่ เข้าเต็มๆหมดเลยพี่น้อง ทั้งบนทั้งล่างเด้อ คันมันวิน เขาวินทั้งบนทั้งล่าง ทั้งสามโตตรงๆ ทั้งสามโตพี่น้อง แล้วมาวิ่ง 92 ก็ออกล่างตรงๆ นี่พี่น้อง วิ่งรูด วิน เข้าบนล่างสองโต เข้าสามโตนำ จับผู้ใดจับวินเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเลขที่ผ่านมาเมื่อวานนี่วันที่ 12 ก็ออกมา ถ้าเขียน <laughs> หัวข้อก็ผิด ต่องวด บ่แม่นต่องวด <laughs> บัดมื้อนี้จังเห็นพี่น้องเอ้ย อยากอายพี่น้องอยู่ดอก อ่านก็คิดเอาเด้อพี่น้องเด้อ ลางเทื่อก็หลง มื้อวานนี่ก็ออกมา 98 92 84 84 ออกสองเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ ก็เข้าวินหมดเด้ล่ะพี่น้อง แต่ผู้จับผู้บ่ออก ผู้ไปเอา 74 ซะ ผู้ว่า 84 มันออกแล้ว แต่ว่าวินมันเข้าอยู่ ก็ได้ 84 92 เนาะพี่น้องเนาะ คันวิน จับวิน ก็ได้ 284 นำ ในวินหกตัวเนาะพี่น้องเนาะ เลขวิ่งรูดเข้าตรงๆ จับกอดข้อกันมาเลยพี่น้อง 92 ล่างตรงๆ ตกกันกับ 90 เอาก่อนสิไปเบิ่งวันที่ 14 ก็เบิ่งอันนี้ย้อนหลังก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อวานนี่ก่อนวันที่ 12 มื้อวาน ผู้ใดโชคดีแน่ก็คือบ่ส่งข่าวได้เนาะ ผู้ใดโชคดีหลายๆ ก็ได้ ส่งข่าวปู่แน่เด้อ ให้ปู่รู้จักปู่ดีใจแน่ มื้อวานนี่ของปู่ว่ามันเก่งกว่าทุกคนอยู่นั่นล่ะ เก่งกว่าทุกสำนักอยู่เด้ บ่แม่นโม้เด้ ปู่ว่า ของปู่เข้าหมดเด้ แต่ว่างวดมื้อวานนี่ก็ วันที่ 12 ก็มี เลขวิน เลขเคียง เลขตั้งหลักก็ 02 47 89 เลขวิ่ง 92 รูด เด่น 9 รอง 2 มานำกันเลยพี่น้อง กอดข้อกันมาเลย บัดมาจับคู่นี่ วินเข้า แต่จับคู่บ่เข้าคู่หนึ่ง ก็คือมาจับคู่ 07 08 20 27 74 92 92 เข้าตรงๆ เนาะพี่น้องเนาะ กอดข้อกันเลย สามตัวก็มา 920 092 ก็มากลมเป็นล่างพี่น้องเอ้ย คันเป็นบนก็อาจสิได้คักๆ อยู่กับว่าจังเนาะพี่น้องเนาะ สี่ตัวก็มา 02 มา 20 292 เบอร์อยู่ทางล่างเด้อพี่น้องเอ้ย เบอร์กลุ่มเบอร์ไลน์ ผู้ใดสิเข้ากลุ่มเข้าไลน์กะเข้ามาพี่น้อง บ่ได้เสียค่ากลุ่มดอก บ่มีผู้ละเท่านั้นเท่านี้ดอก ของปู่เนี่ยเข้ามาฟรี มาเบิ่งหลายๆ อย่าง มีทั้งทุกอย่างนะ รายวันพี่น้อง เลขหุ้นเลขหยังมีหมด เข้ามาแล้วจังสิฮู้จักเนาะพี่น้องเนาะ ไผเข้ามาแล้วก็โชคดีเด้อพี่น้องเด้อ เอาบาดนี้มา บ่เว้าหลายยายห่าง ไปต่องวดเลยพี่น้อง วันที่ 14 สิงหา มื้ออื่นพี่น้อง ว่าสิถ้าปล่อยมื้ออื่นอดบ่ได้ ย้านพี่น้องถ้าลุ้นเนาะ คนเบิ่งก็บ่หลายดอก ของปู่บ่พอ 100 พี่น้องเอ้ย แฮ่งเลขออกดีๆ เข้ามาเบิ่งหลายๆ แหน่ มาซอยเชียร์กันแหน่เด้อ มีกำลังใจหลายๆ มาเบิ่งเป็นสองสามพันคือเพิ่นแหน่ ลาวพัฒนา เข้าจับวินก่อนเนาะพี่น้องเนาะ จับวินก่อน ตัววิ่งบ่ทันได้เขียนตัวนี้ของลาวพัฒนา จับวินก่อน จับวิน บนล่าง บนล่างวิน 3 4 5 6 7 ถ้าผู้ใดบ่มักปู่จับให้ก็เอาจับเอาเองก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ 8 นี่ล่ะกลุ่มหกตัวนี่ล่ะมาแน่นอนพี่น้อง เห็นบ่ วันที่ 12 เมื่อวานนี่ มาบนล่างสามตัวพร้อมมาหมดเลย มาทั้งหกตัวพุ้นนะ เข้าหมดทุกตัวเลยพี่น้อง มานี่ก็วิ่ง วิ่ง วิ่ง 7 วิ่ง 4 รูด เด่น 7 รอง 4 พี่น้อง เด่น 7 รอง 4 เด่น 7 รอง 4 จับคู่ เลขวิ่งมาแล้ว จับคู่เลยพี่น้องบาดนี้ จับคู่ 37 53 เอาไปเข้าวินนะเด้อพี่น้องเด้อ เลขหกตัวนี่วินสองตัวสามตัวไปเลย คือบางเมื่อวานเนี่ย ผู้ใดวินเก่งกับผู้นั้นได้หมด ทั้งบนทั้งล่างทั้งสามตัวนำ แล้วก็ 63 63 63 แล้วก็ 34 74 85 หกคู่หกเซียนพี่น้อง มักอันไหนก็จัดเลยเด้อพี่น้องเด้อ ขัดคู่เล็กก็ผ่านไป สามตัว 6 4 7 6 7 4 เอาสี่ตัวต่อลงมาโลดพี่น้อง จั่งบ่ไปเบียดกันเนาะพี่น้องเนาะ กว้างอยู่ 6 3 6 3 7 4 อันนี้เอาไว้ให้ผู้ใดมักก็จัดเด้อพี่น้องเด้อ สามตัวสี่ตัวนี่ อยู่กับผู้มัก บ่มักก็บ่เป็นหยัง ก็ข้ามไปเนาะพี่น้องเนาะ มักก็จัด ขัดก็ผ่านไป 8 บัดนี้ก็ 85 85 85 74 สามตัวสี่ตัวบ่มักก็บ่จัดพี่น้องเอ้ยจัดแต่สองตัวก็ได้จัดสองตัวจัดวินไปพี่น้อง ตามมักสอบนะพี่น้องเนาะ ไปมักแบบใดสอบแบบใดก็จัดตาม ของไผของมัน ปู่ก็ เป็นผู้แบ่งปันแนวทางดีๆให้ซื่อๆดอกพี่น้อง เลขกลุ่ม ไล่กลุ่มไผเข้ามาก็เข้ามาเด้อพี่น้องเด้อเขาพี่ ต้อนรับทุกคน มาเบิ่งเลขหุ่นนำกัน 9 3 4 9 8 2 2 3มันบ่แม่น แม่นบ่ บ่แม่นบ่9 8 2 2 3 8มันนี่คือยาวพอสมควร เขียนไว้ละใต้ก็ได้พี่น้องไล่ ไล่ คันว่าปู่เดชจะแม่นเจ้าของไล่เด้อพี่น้องเด้อคันชื่ออื่นบ่แม่นอย่าไปเข้าไปบ่เห็นเด้ คันใน เข้าไปในไล่แล้วว่าปู่เดชแม่นโลด บัดนี้สิได้ กลมในนั่นเด้อพี่น้องเด้อเขามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ผู้ใดมักจะได้ก็ได้ บัดนี้ก็สิหาตัวเก่งให้พี่น้องเนาะบัดนี้เนาะหาตัวเก่งตัวเด่นตัวดังให้พี่น้อง ลาวสามัคลาว พัฒนาต่องวดพี่น้องวันที่14สิงหาคม เลขเคียงเลขวินเลขตั้งหลักก็3 4 5 6 7 8วิ่ง7วิ่ง4ลูด จับคู่3 7ล่องไป53ล่องไป63ล่องไป34ล่องไป74เก่งไป จัดเต็มๆพี่น้อง85ล่องไป6 4 7ล่องไป3ตัว6 7 4เด่นไป สี่ตัวนี่เท่ากัน บ่มีตัวใดเกินกันพี่น้อง เด่น เด่นบ่เกินกัน พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมีหมู่อยากเข้ากลุ่มก็เอาหมู่เข้ามานำ ดึงหมู่เข้ามาก็ได้ ถ้าบ่สมัครมาก็ดึงเข้ามา ดึงกันเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาในกลุ่มนำกัน ไผเข้ามาแล้วก็ให้โชคดีโชคดีเด้อพี่น้องเด้อ โชคๆ มันๆ กันทุกผู้ทุกคน ทบทวนให้ฟังอีกเทื่อหนึ่ง ลาวพัฒนาต่องวดของวันที่ 14 เลขวินเลขตั้งหลักเลขเคียงก็มี 3 4 5 6 7 8 วิ่งรูด 7 กับ 4 เด่น 7 รอง 4 จับคู่ 37 รอง 53 รอง 63 รอง 34 รอง 74 กลมเด่น จัดเต็มพี่น้อง 85 รอง สามตัวก็ 647 674 ตัวเด่น จัดให้เต็มๆ เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็โชคหมานกันทุกผู้ทุกคนเด้อ ร่ำๆ รวยๆ กัน มีเงินมีทองกัน เต็มถุงเต็มไถ่กันทุกผู้ทุกคน ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข บ่เจ็บบ่จนเด้อพี่น้องเด้อ ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง พ้อกันใหม่สุดต่อไปพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดี